สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ต ตอนนี้ก็แจกเงินสดแล้วไม่ wallet แล้วแม่ อืม คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับการลงทะเบียน กับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟน แต่ในส่วนของผู้พิการเอ่ย ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือไม่ต้องละ ก็คือจบเขามีรายชื่อมีอะไรละ ส่วนคนที่เอ่อเป็นผู้พิการ อายุน้อยอยู่หรืออะไรอยู่อย่างนี้เขาให้หมดนะคะ ถือว่าอยู่ในหมวดกลุ่มเปราะบางไม่ต้องรอถึงอายุ สิบหก แต่ในส่วนของคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีสมาร์ทโฟนนะ แล้วก็เอ่อเสียภาษีนะ เงินเดือนฐานอะไรไม่มีเงินเก็บเกิน ห้าแสน ต่างๆนานาตามเงื่อนไขเขานะ ไม่อยาก rerun แล้ว วันนี้วันสุดท้ายที่จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาให้มาจริงๆตอนไหนอะไรไงก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาบ่นโอดครวญอีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันไม่อยากได้แล้ว ฉันอยากให้เอาเงินไปช่วยน้ำท่วม ไม่เป็นไรลงก่อนแล้วเธอไปบริจาคที่หลัง ลงไปก่อนเขาแจกเงินแล้วเธอไปบริจาคที่หลังเรื่องของเธอ นะคะ อืม ตามนั้น มันเป็นกลไกค่ะ ต้องแยกนะคะ เงินบริจาค เงินช่วยเหลือ เงินเยียวยา เขามีค่ะ เขามีมาตรการนะคะ รัฐนะคะ เขาไม่ได้ว่าเป็นบริหารแบบครอบครัวนะคะ มีเงินอยู่ก้อนเดียว วันนี้ต้องไปจ่ายค่าแก๊ส พรุ่งนี้ไปจ่ายค่าไฟ ไม่ใช่ค่ะ รัฐบาลเขามีกรม มีหน่วย มีกระทรวงค่ะ เขา เขาแยกกันนะคะ อย่าเอามารวมนะคะ อืม งานบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ไม่ใช่แกงโฮะ เอามารวมๆกันมั่วๆซั่วๆนะคะ ไม่ได้นะคะแม่ อ่ะ คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเดิมเนี่ย กำหนดการลงทะเบียนของเขาคือ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ตอนนี้เลื่อนแล้วนะคะ เลื่อนแล้วค่ะ แล้วไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะเขาจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองอะไรของไอ้กลุ่มนี้ไปให้หมดก่อน กลุ่มแรกเนี่ยที่เขาจ่ายไปเนี่ย เพราะบางทีมันดุบกัน มัน มันซ้อนกัน เราย้ำอยู่เสมอว่าเงินในรอบแรกที่เขาจะแจกวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย เขาจะแจกผ่านระบบ เป็นพร้อมเพย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาบัญชีเงินเราเนี่ยไปผูกกับพร้อมเพย์ อ่ะ ตามนี้นะจ๊ะ